สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพาชมบ้านกันนะครับ อันนี้คือโถส้วม
โอเค
เราเริ่มมาแล้ว
อืมโอเค
นี่ยังไม่มา อันนี้ก็น้ำยังไม่มา
ยังไม่มา
ยังไม่ฉี่
เอามา โอเคครับ เอามาครับ เราคุยงานวันนี้เรามา
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ
วันนี้เรามาคุยงานนี่ครับอันนี้เป็นผัก ผักลงไป น้ำใหญ่ไหม
น้ำไม่มี
น้ำยังไม่มีครับอย่าเพิ่งเปิดครับมานี่
เดี๋ยวไม่ออกไปฝั่งนู้นก่อนน้องน้องก่อน
รีวิวพี่เปารีวิวห้องน้ำหน่อย โอเค นี่ครับเดี๋ยวกลับมาพี่เปามาตรวจงานนะคะเดี๋ยวมาเจอกันนะคะฝากกดติดตามเลยครับ เอ้ยอย่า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 ไฟมันจะหล่น ฝากกดติดตามเลยครับ โอ้ยอย่ามาขี้ให้คุณพวก
ชอบมีอย่างน้อยเลยนะครับ
อ๋ออ๋อไฟจะหล่น
สำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
นั่นมาแล้ว ผงเข้าตามากันเร็วฝุ่นมันเยอะ